Mahachai Hospital.
สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงปัญญาพร สายสีสด หรือหมออ้อมนะคะ เป็นทันตแพทย์ด้านทันตกรรมทั่วไป ให้การรักษาโรคในช่องปาก เช่น อุดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟัน และการตรวจสุขภาพฟันค่ะ การมาตรวจสุขภาพฟันเป็นประจำทุกๆ หก เดือน มีความจำเป็นต่อคนทุกวัย ตั้งแต่วัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ ถึงผู้สูงวัย เพราะเมื่อมาตรวจสุขภาพฟัน จะได้รับการขูดหินปูนที่เป็นสาเหตุของโรคเหงือกอักเสบ และสามารถตรวจหาฟันผุหรือรอยโรคในช่องปากได้ในระหว่างขูดหินปูน การตรวจสุขภาพฟันเป็นประจำทุก หก เดือน ช่วยป้องกันการเกิดโรค หรือสามารถตรวจหาโรคในช่องปากได้ และรับการรักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ หมอประจำอยู่ที่ศูนย์ทันตกรรม โรงพยาบาลมหาชัย ทุกวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ